ต้านไม่ไหว volleyball สาวไทยพ่ายญี่ปุ่นเปิดหัวศึก AVC Cup 2022 การแข่งขัน volleyball หญิง AVC Cup 2022 ที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิกประเทศฟิลิปปินส์ volleyball หญิงทีมชาติไทย ประเดิมสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมอันดับ 7 ของโลกดีกรีรองแชมป์เก่ารายการนี้ปี 2018 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวชเมธากุลส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ธนชาสุขสด หัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยากกรำ สศิภาพรจันทวิสูตร วชริยานวลแจ่มและปิยนุชแป้นน้อยรับหน้าที่ลิเบโร เซตแรกรูปเกมในช่วงต้นสูสีกันเสมอ 5-5 จากนั้นเป็นสาวญี่ปุ่นที่เกมรับเหนียวแน่นฉีกนำ 10-7 ก่อนรักษาความห่างไล่ทำแต้มหนีออกไปเป็น 17-13 พร้อมทั้งปิดเกมเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรก 25-18 เซต 2 นักตบสาวญี่ปุ่นออกมาทำแต้มนำ 6-1 อย่างไรก็ตามทีมสาวไทยพยายามทำแต้มไล่กดดันมาที่ 9-12 แต่เกมรับของคู่แข่งเหนียวมากๆทำให้ฉีกหนีออกไป 21-16 ก่อนเอาชนะไปได้อีก 25-19 ขึ้นนำ 2-0 เซต เซต 3 สาวญี่ปุ่นยังเหนือกว่าตบทำแต้มนำ 6-3 แต่สาวไทยไม่ยอมง่ายๆฮีทไล่ตีเสมอ 11-11 จากนั้นเกมกลับมาสูสีอีกครั้งเสมอกัน 18-18 อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายเป็นญี่ปุ่นที่ทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้อีก 25-22 คว้าชัยไปได้ 3-0 เซตสำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงสนามในนัดต่อไปพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกาถ่ายทอดทางช่องวัน 31 และทาง PPTV 36 ในระบบออนไลน์